เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์นะคะคุณสันพรช่วงนี้จะนำคุณผู้ฟังไปรับฟังเทปสัมภาษณ์ค่ะเรื่องข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการซึ่งสัมภาษณ์โดยคุณทรงพลชูเวศนะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับนางสาวจิตวิภาเบญจศีลค่ะผู้อำนวยการกองการสังคมกรมองค์การระหว่างประเทศค่ะเราไปติดตามรับฟังกันค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการกองการสังคมกรมองค์การระหว่างประเทศท่านจิตวิภาเบญจศีลมาพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทรงพล
ครับท่านครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงสาระสำคัญของการพบปะหารือระหว่างผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศกับนายฟิลิปโปกรันดีข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ คุณทรงพลก็ในโอกาสที่ทางข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยเยือนไทยนะคะ ท่านก็ได้พบหารือกับ ท่านศิรศักดิ์คงเกตแก้วผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เรื่องที่มีการหารือแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็มีตั้งแต่แนวโน้มในภาพรวมนะคะ ก็มีการหารือเรื่องสถานการณ์ผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะคะ ซึ่งแนวโน้มจริงๆก็มีเรียกได้ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะมาทั้งจากเหตุผลของเหตุการณ์สงครามความขัดแย้งในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะคะ หลายท่านก็อาจจะติดตามข่าวอยู่ในในพื้นที่ที่แบบในยูเครน ในซูดาน ปากีสถาน หรือว่าล่าสุดในอิสราเอลนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการ โยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยจากเหตุการณ์ที่บังคับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนหรือสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ท่านก็อาจจะมีการติดตามข่าวเรื่องน้ำท่วมพายุภัยแล้งต่างๆเนี่ยก็เป็นเหตุให้มีการพลัดถิ่นนะคะ เราก็จะเห็นข่าวอย่างเช่นในบังกลาเทศ ฟิลิปปินส์ เม็กซิโก หรือในพวกแถบหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะ ก็มีความทำให้มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากขึ้น มีความต้องการความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่มากขึ้น มีความเร่งด่วนรวดเร็วของการต้องการได้รับความช่วยเหลือที่มากขึ้น ในขณะที่แนวโน้มของทรัพยากรแล้วก็งบประมาณเนี่ยที่จัดสรรไว้เพื่อการนี้ก็มีอยู่ค่อนข้างจำกัดนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีการหารือเรื่องของสถานการณ์ในภูมิภาคของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ในเมียนมานะคะ การให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในเมียนมา ซึ่งปัจจุบันองค์กรของสหประชาชาติเนี่ยก็มีการทำงานในพื้นที่อยู่ด้วย ที่ผ่านมาไทยเราเนี่ยก็มีการให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ พร้อมทั้งผ่านกลไกไม่ว่าจะเป็นกลไกสหประชาชาติ ผ่านกรอบอาเซียนที่เรียกว่า อา ห้า Center นะคะ อาเซียน Coordinating Center for Humanitarian Assistance นะคะหรือผ่านกรอบความร่วมมือทวิภาคีหรือผ่านสภากาชาดเมียนมาด้วยนะคะก็มีผู้คนที่หลบหนีภัยการต่อสู้นะเข้ามาในพื้นที่นะคะ
ครับ
เราก็มีการให้การดูแลอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวด้วยนะคะตามหลักมนุษยธรรมนอกจากนั้นก็มีกรณีที่เกี่ยวกับชาวโรฮิงญาที่อยู่ในแคมป์ในบังกลาเทศนะคะก็จำนวนก็มีกว่าล้านคนเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมต้องการได้รับการดูแลไทยเราก็มีส่วนสำคัญในการดูแลแล้วก็ช่วยหาทางออกที่ยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางกลับเมื่อพื้นที่มีความพร้อมหรือว่าการไปตั้งถิ่นฐานในประเทศที่สามเป็นต้นนะคะมาในบริบทของตัวประเทศไทยเองนะคะข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมในความพยายามของไทยนะคะที่เราดำเนินการด้านต่างๆในการให้ความช่วยเหลือในการคุ้มครองผู้หนีภัยกลุ่มต่างๆนะคะสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยหรือที่เรียกว่า
ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยกับไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความร่วมมือกันเก่าแก่มายาวนานเลยตั้งแต่สมัยเราดูแลคุ้มครองผู้หนีภัยในยุคสงครามอินโดจีนเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ
ครับ
รวมถึงกลุ่มต่างๆในยุคปัจจุบันรวมถึงผู้ลี้ภัยการสู้รบจากพม่าที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวที่อยู่มาเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยก็มีหลายกลุ่มเลยที่เราที่เรายังคงให้การดูแลอยู่ตามหลักมนุษยธรรมจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็ข้าหลวงใหญ่เนี่ยก็ยินดีที่ไทยเราเนี่ยมีการจัดตั้งระบบคัดกรองคนต่างด้าวที่อาจจะหนีภัยประหัตประหารเข้ามานะคะก็แยกออกจากกลุ่มที่อาจจะโยกย้ายถิ่นฐานด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจข้าหลวงใหญ่เขาก็มองว่าเป็นความก้าวหน้าสำคัญที่ที่เราพยายามที่จะให้ความคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือกลุ่มที่ควรได้รับการดูแลให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะเขาก็ยังขอบคุณไทยด้วยนะคะเพราะว่าไทยเราเนี่ยก็อยู่ในเป็นสมาชิกกลุ่มที่เรียกว่า Friends of I Belong Campaign นะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มความร่วมมือของประเทศต่างๆที่ผลักดันความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะไทยเราก็มีความจดทะเบียนเกิดนะคะมีการทำทะเบียนกลุ่มคนไร้รัฐนะคะเพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิพื้นฐานประการต่างๆได้ดียิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่ที่เราได้รับคำชื่นชมนอกจากนี้เนี่ยปีนี้ในเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีการประชุมเวทีผู้ลี้ภัยโลกนะคะที่เรียกว่า Global Refugee Forum ครั้งที่สองนะคะก็จะมีประเทศต่างๆภาคส่วนต่างๆเนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นความคืบหน้าในการดำเนินการต่างๆแล้วก็จะมีการประกาศคำมั่นในการให้ความช่วยเหลือหรือหาทางออกที่ยั่งยืนให้กับกลุ่มผู้ลี้ภัยกลุ่มผู้หนีภัยต่างๆทั่วโลกนะคะซึ่งเป็นไปตามหลักการรับผิดชอบร่วมกันการแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันทางการไทยเราก็กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการไปประกาศคำมั่นเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ แล้วไทยมีบทบาทในการร่วมแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัย และก็บุคคลไร้สัญชาติในเวทีโลกยังไงบ้างครับท่านฮะ
ค่ะคุณทรงพลก็ข้อที่แล้วก็แตะไปแล้วนิดนึงด้วยนะคะในภาพรวมเนี่ยจริงๆไทยเราเนี่ยก็แม้ว่าเราไม่ได้เป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสถานะผู้ลี้ภัยนะคะหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ
ครับ
Convention on the Status of Refugee เอ่อคศหนึ่งเก้าห้าหนึ่งนะคะเอ่อเราไม่ได้เป็นภาคีแต่ว่าในทางปฏิบัติการดำเนินการของเราเนี่ยเราก็มีประวัติเลยล่ะในการให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัยกลุ่มต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วนะคะดูแลมาโดยตลอดตามหลักมนุษยธรรมแล้วก็เราก็ให้การเคารพหลักการไม่ส่งกลับสู่อันตรายนะคะแล้วก็เคารพหลักการที่มีการแบ่งเบาภาระในการดูแลของ partner ต่างๆสำหรับกลุ่มคนที่ที่ควรได้รับความช่วยเหลือเหล่านี้นะคะเรามีการให้พื้นที่พักพิงชั่วคราวดูแลให้ปัจจัยต่างๆรวมถึงการรักษา พยาบาลเวลาที่มีการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะคะส่วนเด็กหรือผู้เยาว์เนี่ยเราก็พยายามให้โอกาสในการศึกษาเรียนรู้นะคะมีการพัฒนาสมวัยของเด็กรวมทั้งดูเรื่องของทางออกไม่ว่าจะเป็นการกลับต้นทางเมื่อพื้นที่พร้อมปลอดภัยนะคะหรือว่าการเดินทางไปไปตั้งถิ่นฐานในประเทศที่สามนะคะ โดยรวมเนี่ยก็ทำหลากหลายด้านผ่านความร่วมมือของหุ้นส่วนที่สำคัญต่างๆนะคะแล้วก็ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยเราก็ดำเนินการให้ความช่วยเหลือในเหตุการณ์ต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะคะทั้งกรอบทวิภาคีกรอบอาเซียนหรือผ่านองค์การระหว่างประเทศนะคะสำหรับประเทศใกล้เคียงอย่างของกรณีของพม่านะคะเราก็มีการบริจาคเงินให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมผ่านองค์การระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ยูนิเซฟ World Food Program ไอ ซี อาร์ ซี นะคะช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เราก็มีการให้บริจาควัคซีนกับเพื่อนบ้านของเราด้วยล่าสุดเนี่ยก็มีเหตุการณ์พายุไซโคลนโมคานะคะเราก็
ครับ
บริจาคสิ่งของปัจจัยช่วยเหลือกับเพื่อนบ้านของเราอะนะคะก็ทำมาโดยตลอดนอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีโครงการ ที่เป็นความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาที่ที่ให้มาโดยตลอดอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะในพื้นที่ต่างๆในพม่ารวมทั้งในรัฐยะไข่ก็เป็นการสนับสนุนการสร้างความเจริญหรือเตรียมความพร้อมของพื้นที่นะคะ สำหรับชาวโรฮิงญาเนี่ยจริงๆตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาเราก็ให้ความช่วยเหลือผ่านองค์การระหว่างประเทศนะคะล่าสุดเราก็เพิ่งบริจาคไปหนึ่งล้านบาทให้ World Food Program นะคะซึ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านอาหารกับชาวโรฮิงญาในในค้าในค่ายในบังกลาเทศนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่างบประมาณหลายส่วนก็
ครับ
ถูกตัดลดลงนะคะก็ทำให้ค่าอาหารเนี่ยจากสิบสองดอลลาร์ต่อคนต่อเดือนเนี่ยเหลือเพียงแปดดอลลาร์ต่อคนต่อเดือนนะคะหรือประมาณแค่สามร้อยบาทนะคะไทยเราก็ร่วมสนับสนุนผ่าน World Food Program เรื่องนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนอกภูมิภาคเราเนี่ยเราก็ให้บริจาคเงินความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในเหตุการณ์ต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะไม่ว่าจะเป็น สงครามในยูเครนนะคะกรณีแผ่นดินไหวในตุรกีหรือในเฮติเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ก็มีความแข็งขันเรียกว่ามีบทบาทอย่างสร้างสรรค์ในงานด้านมนุษยธรรมมาอย่างสม่ำเสมอนะคะแม้ว่าเราจะเป็นประเทศกำลังพัฒนาในระดับปานกลางแต่เราก็มีค่านิยมด้านมนุษยธรรม ที่ให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนมนุษย์ที่ประสบเหตุหรือมีเหตุผลความจำเป็นที่ต้องได้รับความช่วยเหลือเนี่ยในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะคะก็เรียกได้ว่าดำเนินการมาอย่างมาอย่างยาวนานแล้วก็มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ในกรอบการประชุมระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีข้อตกลงที่เรียกว่าข้อตกลงระหว่างประเทศว่าด้วยผู้ลี้ภัยนะคะหรือ Global Compact on Refugee เนี่ยเราก็ร่วมรับรองกับประชาคมระหว่างประเทศตั้งแต่ปีในการประชุมสหประชาชาติสมัยสามัญสมัยที่เจ็ดสิบสามนะคะเอ่อแล้วก็โดยที่ข้อตกลงเนี้ยเราก็มีการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะในการแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัยของโลกสี่ข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดแรงกดดันต่อประเทศที่รับผู้ลี้ภัยนะคะในแง่ของการยกระดับศักยภาพในการพึ่งพาตนเองของผู้ลี้ภัย การเพิ่มช่องทางการไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สาม หรือการสนับสนุนเงื่อนไข ในพื้นที่ต้นทางเพื่อให้มีการส่งกลับได้อย่างปลอดภัยและมีศักดิ์ศรีนะคะกรอบ Global Compact ที่ว่าเนี่ยก็จะมีการทบทวนเป็นระยะระยะเขาก็มีการประชุมครั้งที่หนึ่งไปแล้วเมื่อปีสองห้าหกสองนะคะแล้วก็เราก็ได้ร่วมให้คำมั่นไปนะคะตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มการเข้าถึงการดูแลด้านสุขภาพและการศึกษาของเด็กผู้หนีภัยนะคะเรื่องของการดำเนินโครงการพัฒนาสภาพพื้นที่ต้นทางการเสริมสร้างศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการของระบบคัดกรองเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ดิฉันก็กล่าวไปแล้วนิดนึงเรื่องที่เราเป็นสมาชิก I Belong Campaign นะคะซึ่งเป็นข้อริเริ่มของ
ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ตั้งแต่คศสองศูนย์หนึ่งสี่ ก็เน้นมีเป้าหมายขจัดภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติให้หมดไปให้ได้ภายในสิบปีนะคะก็คือภายในปีหน้านะคะสองศูนย์สองสี่ นะคะเราก็ ร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นแกนนำที่รณรงค์ขจัดภาวะไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะก็เรียนว่า เป้าหมายปีเป้าหมายคือปีหน้านะคะโดยรวมก็ยังไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายใหญ่ทั้งทั่วโลกแล้วก็ของในไทยนะคะแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่ได้รับการชื่นชมจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เลยว่าเราก็มีการดำเนินการการจดทะเบียนประชากรไร้รัฐไร้สัญชาติอย่างเป็นระบบมีการดำเนินการเพื่อให้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆนะคะก็กลุ่มที่อยู่ใน I Belong Campaign เนี่ยก็จะครบปีปีหน้าแล้วก็เขาก็จะเปิดตัวข้อริเริ่มใหม่ที่เรียกว่า Global Alliance to End Statelessness นะคะไทยเราก็จะร่วม ในข้อริเริ่มนี้ด้วยเพื่อเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องต่อไปอะค่ะคุณทรงพล
ครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการดำเนินการตามหลักการแล้วก็มาตรฐานระหว่างประเทศเรื่องนี้นะฮะ ประเทศไทยเราให้ความสำคัญแค่ไหนและจะเป็นประโยชน์ยังไงครับ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าที่ยกมาเนี่ยเรื่องมันค่อนข้างครอบคลุมกว้างกว้างขวางในหลายสาขาหลายมิติ
ครับ
นะคะแล้วก็การดำเนินการเนี่ยมันก็มีกลไกมาตรการย่อยๆที่จะเสริมความเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เราทำงานด้านนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะโดยรวมเราก็ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ไปร่วมประกาศคำมั่นนะคะแล้วก็พยายามผลักดันการดำเนินการก็ถ้าเกิดจะให้ยกตัวอย่างสักสองสามตัวอย่างนะคะอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของระบบคัดกรองนะคะซึ่งจริงๆก็คือเป็นกลไกที่เกิดขึ้นตามคำมั่นที่รัฐบาลไทยได้ไปประกาศไว้ ในการประชุมสุดยอดผู้นำด้านผู้ลี้ภัยที่ที่จัดโดยประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า นะคะ
ครับ
กลไกคัดกรองที่ว่าเนี่ยเราก็ไปให้คำมั่นว่าเราจะมีระบบคัดกรองที่มีประสิทธิภาพเพื่อแยกผู้ที่หนีภัยจากประเทศต้นทางออกจากผู้ที่แสวงหาโอกาสทางเศรษฐกิจเลยเดินทางมาเนี่ยเพื่อให้เราได้รับให้การคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยนะคะก็โดยรวมระบบที่ว่าเนี่ยเราก็เริ่มทยอยดำเนินการแล้วแล้วก็พยายามเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบดังกล่าวนะคะผู้ที่จะได้รับสถานะผู้ที่ได้รับความคุ้มครองเนี่ยก็จะได้รับอนุญาตให้พำนักในประเทศไทยเนี่ยโดยไม่ถูกส่งกลับประเทศต้นทางนะคะแล้วก็อาจจะอยู่ระหว่างรอหาทางออกในการเดินทางไปตั้งถิ่นฐานในประเทศที่สามระหว่างนั้นเนี่ยก็จะเข้าถึงสิทธิทางด้านสาธารณสุขนะคะหรือว่าถ้าเกิดมีลูกหลานมีเด็กเนี่ยก็จะเข้าถึงสิทธิในในการศึกษาก็เป็นความพยายามที่จะทำให้การดูแลเนี่ยเป็นระบบมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ของต่อไทยทั้งในแง่ความมั่นคงของของประเทศความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ในการให้การคุ้มครองที่เหมาะสมตามหลักมนุษยธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชนด้วยนะคะก็เป็นการดำเนินการที่เรียกว่าสอดคล้องกับหลักการที่ไทยยึดมั่นพันธกรณีระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องของไทยนะคะแล้วก็ยังช่วยในแง่ของการเสริมภาพลักษณ์ของเราด้านงานมนุษยธรรม ที่มีอยู่แล้วด้วยนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือกรอบที่เรียกว่าทางเลือกแทนการกักตัวเด็กผู้โยกย้ายถิ่นฐาน
ครับ
หรือ alternative to detention นะคะโดยปกติเวลาที่มีคน หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยก็จะมีการจับกุมฐานเข้าเมืองผิดกฎหมายนะคะบางครั้งก็มีเด็กผู้ลี้ภัยหรือเด็กโยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยปะปนมาด้วยบางครั้งพอโดนจับไปพร้อมผู้ปกครองเนี่ยก็จะไปอยู่ในห้องกักตรวจคนเข้าเมืองนะคะซึ่งจริงๆก็เรียกได้ว่าก็ไม่เป็นผลดีต่อต่อเด็กในแง่ของพัฒนาการด้านร่างกายจิตใจถ้าเกิดถูกกักนานๆนะคะขาดขาดเรียนนะคะหรือว่าขาด ช่วงเวลาที่จริงๆควรจะใช้ไปพัฒนาทักษะเจริญเติบโตตามจังหวะช่วงวัยอันควรของเขาอะนะคะซึ่งอันนี้เราก็พยายามดูเพื่อให้มีการดำเนินการให้สอดคล้องกับอนุสัญญาสิทธิเด็กแล้วก็เคารพหลักประโยชน์สูงสุดของเด็กหรือที่เรียกว่า best interest of the child เนี่ยนะคะเราก็เลยพยายามแสวงหาทางเลือกเวลาเกิดเหตุนี้ให้ เด็กเนี่ยไม่ไม่ต้องอยู่ในห้องกักนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแนวทางที่จริงๆกรอบ Global Compact on Migration หรือว่ากรอบ Global Compact on Refugee เนี่ยก็รณรงค์ไปในทิศทางเดียวกันว่าควรมีมาตรการทางเลือกนะคะเราก็เอาแนวคิดนี้มาใช้เราก็มีการทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็มโอยู
ครับ
ระหว่างหน่วยงานไทยเจ็ดหน่วยด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงานแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็ลงนามร่วมกันนะคะในปีสองห้าหกสองแล้วก็ให้พยายามให้เด็กเนี่ยที่โยกย้ายถิ่นฐานที่เข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยสามารถไปอยู่ในบ้านพักเด็กในการดูแลของกระทรวงพม.หรือว่าให้ชุมชนเป็นผู้ดูแลมีการวางแผนให้ความช่วยเหลือมีการติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะหรือที่เรียกว่า case management ระหว่างพยายามหาทางออกที่ที่เหมาะสมให้กับเขานะคะก็เรียกว่าพยายามให้เด็กเนี่ยได้รับประโยชน์ได้รับสิทธิ์ตามที่สมควรนะคะซึ่งโดยรวมจริงๆในทางปฏิบัติเนี่ยก็ยังมีช่องว่างในการดำเนินการอยู่บ้างนะคะแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็ได้รับการจัดเป็นประเทศตัวอย่างที่นำแนวคิดดังกล่าวมาใช้แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นประเทศไปแบ่งปันประสบการณ์ด้านนี้กับประเทศอื่นๆในการประชุมที่ผ่านมาอยู่บ่อยๆเลยนะคะอีกตัวอย่างก็จะเป็นตัวอย่างเรื่องเอ่อการเข้าถึงบริการที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลหรือการศึกษานะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ประชาคมระหว่างประเทศให้ความสำคัญเช่นกันก็สอดคล้องกับหลักการทางด้านตราสารด้านสิทธิมนุษยชนหรือว่าอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้ลี้ภัยนะคะแล้วก็สอดรับกับ
ครับ
Global Compact on Migration Global Compact on Refugee ที่มีการหารือนะคะไทยเราเนี่ยก็มี arrangement ที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มแต่ก็พยายามดูแลสิทธิพื้นฐานเหล่านี้นะคะทั้งผ่านโมเดลที่ร่วมมือกับภาคประชาสังคมหรือว่าที่ได้รับเงินสนับสนุนจากองค์การระหว่างประเทศหรือประเทศผู้บริจาคนะคะในกรณีของพื้นที่พักพิงชั่วคราวเนี่ยนะคะหรือว่ามีการให้การศึกษาให้การดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานด้วยนะคะในกลุ่มของคนไร้รัฐไร้สัญชาติเนี่ยถ้ามีการจดทะเบียนเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการเข้าถึงโรงเรียนในโรงเรียนภาครัฐของไทยสิทธิรักษาพยาบาลที่เรียกว่าใกล้เคียงกับหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเป็นต้นนะคะก็โดยรวมด้านการศึกษาเนี่ยเราก็มีนโยบาย Education for All หรือว่าการศึกษาทั่วหน้าให้กับเด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใดไทยหรือเปล่าอยู่แล้วรวมถึงลูกของแรงงานนะคะก็พยายามดูแลให้ทั่วถึงแม้ว่าอาจจะมีความท้าทายในทางปฏิบัติอยู่บ้างก็เรียกว่าสามสาขาเหล่านี้เนี่ยแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบมีมีมีประเด็นทางปฏิบัติอยู่บ้างประปรายนะคะเป็นกรณีกรณีก็เรียกว่าเป็นสาขาที่ไทยเราเนี่ยได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศพอสมควรเลยทีเดียวค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่ามันเป็นความพยายามความมุ่งมั่นแล้วก็
ครับ
มีความคืบหน้าในการดำเนินการนะคะเพื่อส่งเสริมสิทธิ์เพื่อคุ้มครองบุคคลเหล่านี้นะคะทั้งกลุ่มที่หนีภัยอันตรายมาหรือว่ากลุ่มที่โยกย้ายถิ่นฐาน แบบไม่ปกติที่เดินทางเข้ามาด้วยเหตุจำเป็นที่เข้ามาในประเทศเราเราก็พยายามดูแลค่ะ
ครับ
แล้วก็มีนโยบายมีมาตรการต่างๆเหล่านี้ค่ะที่เรียกว่าได้รับการยอมรับพอสมควรเลยค่ะคุณสมพล
ครับนี่คือบทบาทของประเทศไทยนะครับในการร่วมกันแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัยแล้วก็บุคคลไร้สัญชาติในเวทีโลกครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านจิตวิภาเบญจศีลผู้อำนวยการกองการสังคมกรมองค์การระหว่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณทรงพลขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาติดตามข่าวสารกันต่อนะ
ค่ะ
คุณดิฉันไปสะดุดที่ข่าวนี้สักนิดนึงนะคะ
ข่าวอะไรคะคุณ
เอ่อข่าวอดีตท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ลุงตู่
ลุงตู่นะคะ
มีคนหลายคนบ่นคิดถึงนะ
ดิฉันก็คิดถึง <laughs> พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
เป็นยังไงคะ